โคตรพยัคฆ์โลกาวินาศตอนที่ 76 การทดสอบเป็นผู้ใช้พลังเลเวล G วิธีการก็ง่ายๆ พวกเราแค่เข้ารับการทดสอบเป็นเลเวล G จากนั้นก็ผ่านมัน จบแล้ว ฉินเฟิงสตาร์ทรถ โจฮาว อ้าปากค้างในสมองขบคิด แล้วก็ตระหนักว่าข้อเสนอนี้ของฉินเฟิงมันเป็นไปได้จริงๆ แต่ว่า พวกเราจะทำได้จริงๆนะเหรอ โจฮาวเริ่มสูญเสียความมั่นใจ ในความเป็นจริง โจฮาวเองก็มีความแข็งแกร่งอยู่ในเลเวล G แต่หากกล่าวถึงในเรื่องการต่อสู้แล้ว สัตว์ร้ายที่เขาเคยเผชิญหน้า ก็มีแค่เขี้ยวทารกเท่านั้น และช่วงเวลาดังกล่าว เขาไม่กล้าชกมันตรงๆ ยังต้องใช้ไม้เบสบอลช่วยฟาดด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามสำหรับการทดสอบความสามารถของเลเวล G ผู้ทดสอบจำเป็นต้องสังหารสัตว์ร้ายในเลเวล G กว่า 200 ตัวจึงจะผ่านการรับรอง ถ้าไปกับฉัน ฉันจะไม่ปล่อยให้นายได้รับบาดเจ็บแน่นอน ฉินเฟิงปลอบโจฮาว โจฮาวตะโกนทันที ดูพูดเข้า ยังกับว่าฉันมันเป็นตัวไร้ประโยชน์งั้นแหละ ถึงฉันจะเชื่อมือนาย แต่ก็ยังไม่มั่นใจเรื่องที่พวกเราจะสามารถสังหารสัตว์ร้ายได้ครบ 200 ตัวอยู่ดี ฉินเฟิงเพียงยิ้มไม่ได้โต้แย้งคำกล่าวของโจฮาว ในสถานชุมชนทางตอนเหนือ ฉินเฟิงและโจฮาวได้เข้าไปยังโถงรับรองผู้ใช้พลัง เมื่อทั้งสองก้าวเข้ามาด้วยใบหน้าที่ยังเยาว์วัย ก็กลายเป็นเป้าสนทนาของผู้คนในโถงทันที อายุแค่เนี้ยก็คิดมาทดสอบเป็นผู้ใช้พลังซะแล้ว ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่เด็กๆจะมาเดินเล่นนะ เฮ้อเฮ้อฉันพนันได้เลย ว่าพวกเขาคงไม่ผ่าน คงไม่พ้นเอาเงินมาทิ้งที่นี่อีกรายสองรายนั่นแหละ ไม่ต้องไปสนใจพวกมันหรอก แต่ถ้าพวกมันทำได้ เอาไว้ถึงเวลานั้นค่อยไปดึงตัวมาเป็นพวก อันดับแรกมาดูพลังของเจ้าหนูพวกนั้นกันก่อน คนเหล่านี้คือผู้ที่กำลังมองหาเพื่อนร่วมทีมในโถงรับรองผู้ใช้พลัง นอกจากนี้ยังมีทีมทหารรับจ้างขนาดเล็ก และหัวหน้านักล่าจากองค์กรขนาดใหญ่ ฉินเฟิงกับโจฮาว ยื่นขอลงทะเบียนรับรองผู้ใช้พลัง การทดสอบเบื้องต้นเป็นสิ่งที่ต้องตรวจทานอย่างระมัดระวัง ดังนั้นตราบใดที่ทำการลงทะเบียนทุกครั้งจะต้องจ่าย 10,000 เหรียญ และจะไม่มีการคืนเงินใดๆ หากล้มเหลว ตรงส่วนหลังนี้เองคือความหมายที่กลุ่มคนข้างบนกล่าวว่าพวกฉินเฟิงคงนำเงินมาทิ้ง มันแพงจัง โจฮาวเกิดความกระอักกระอ่วน ถึงแม้เงินที่ฉินเฟิงจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้ก็ตาม เอาไว้กลับไป ฉันจะขอเงินพ่อมาคืนนายนะ ณ ขนาดนี้โจฮาวดูเหมือนจะขาดความมั่นใจไปแล้วโดยสิ้นเชิง ฉินเฟิงส่ายมืออย่างไม่ใส่ใจ หลังจากคืนนี้ไป เชื่อฉันเถอะ ในสมองนายจะไม่ต้องมาคอยพะวงเรื่องเงินเล็กๆน้อยๆแบบนี้อีกต่อไป พอได้ฟัง โจฮาวก็คิดไปว่าฉินเฟิงคงจะมั่นใจว่าจะสามารถผ่านการทดสอบในเลเวล G ได้จริงๆ เพราะหากพวกเขาได้รับการรับรองเป็นผู้ใช้พลังอย่างเป็นทางการแล้ว ต่อให้จะไม่ทำอะไร หรือยังคงเรียนอยู่ในสถานที่ชุมชน แต่ก็ยังสามารถมีรายได้ต่อเดือนถึง 10,000 เหรียญอยู่ดี และเมื่อแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เงินเดือนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เช่น หากไปถึงเลเวล G9 พวกเขาก็จะได้รับเงิน 90,000 ในทุกๆเดือน และนี่เป็นเพียงผลตอบแทนเบื้องต้นเท่านั้น มันยังมีสิทธิประโยชน์อื่นๆอีกมากมาย ถ้าจะให้อธิบาย มันก็คือหนึ่งในวิธีการจูงใจ เพื่อใช้รวบรวมคนที่มีความสามารถให้เข้ามาทำงานนั่นเอง เพราะสถานที่ชุมชนต้องการคนเหล่านี้มาคอยปกป้องความปลอดภัย ทดสอบพละกำลัง หมายเลข 231 โปรดก้าวออกมาข้างหน้า ถึงตาฉันแล้ว โจฮาวก้าวออกไป และซัดหมัดเข้าใส่เครื่องทดสอบ อันที่จริง ในการทดสอบพละกำลังครั้งล่าสุดเมื่อ 3 วันก่อน พลังโจมตีที่โจฮาวสามารถทำได้คือ 516 เปรี้ยง ภายใต้คมหมัดซัดเปรี้ยง ตัวเลขพุ่งทะยานสูงขึ้นอย่างเดือดพล่าน เป็น 678 ในเวลาเพียง 3 วัน พละกำลังของโจฮาวเพิ่มขึ้นมากกว่า 150 แต้ม กระทั่งตัวโจฮาวเองก็ยังอดประหลาดใจไม่ได้ เพราะช่วง 2-3 วันมานี้ ตนแทบจะไม่ได้ออกกำลังกายเป็นพิเศษเลย เขามัวแต่เอาเวลาไปฝึกน่องวายุที่ฉินเฟิงมอบให้ เมื่อเห็นภาพตรงหน้า โจฮาวก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เห็นได้ชัดว่าทั้งหมดต้องขอบคุณทักษะรับน่องวายุ แม้เจ้าตัวจะทราบมาก่อนว่าน่องวายุน่ะเป็นทักษะที่ทรงพลัง แต่เขาไม่คาดคิดเลยว่าเพียงเริ่มฝึกมันจะให้ผลลัพธ์ที่ดีขนาดนี้ เดิมตนคิดว่าจะใช้เวลายาวนานไปสัก 1-2 ปีถึงจะเห็นผลซะอีก หลังจากนั้นโจฮาวก็ทำการทดสอบความเร็ว เขาค้นพบว่าความว่องไวของตนเร็วขึ้นเป็น2เท่าหากเทียบกับเมื่อ3วันก่อน ซึ่งตรงจุดนี้เองคือประโยชน์ที่ดีที่สุดของการฝึกฝนน่องวายุ เพราะมันมุ่งเน้นไปกับการเพิ่มพูนความชำนาญในการใช้กำลังภายในเป็นหลัก คุณได้ผ่านการทดสอบเบื้องต้นแล้ว ขั้นต่อไป กรุณานำชิ้นส่วนของสัตว์ร้าย 200 ตัว และภาพบันทึกวิดีโอที่ใช้ต่อสู้กับมันมายื่น กับทางเราภายในระยะเวลา 3 วัน ถ้าคุณไม่สามารถทำตามเงื่อนไขของภารกิจนี้ได้ หลังจากครบกำหนดเวลาจะถือว่าล้มเหลวโดยอัตโนมัติ และจำเป็นต้องรออีก1 เดือน ถึงจะเข้ารับการทดสอบได้อีกครั้ง โจฮาวเดิมทีกำลังตื่นเต้น สีหน้าหมองลงไปถนัดตา เพราะการสังหารสัตว์ร้ายกว่า 200 ตัว ในระยะเวลาเพียง 3 วัน การจะออกไปล่าพวกมันในทุ่งล่า เป็นอะไรที่ยากลำบากเป็นอย่างยิ่ง ในเวลานี้ชินเฟิงก็ได้ผ่านการทดสอบแล้วเช่นกัน ด้วยพละกำลังในปัจจุบันของเขา เพียงหนึ่งหมัด พลังโจมตีอาจพุ่งสูงไปเกิน 10,000 ดังนั้นเจ้าตัวจึงควบคุมตนเองให้ต่อยเบาๆ และแสดงความว่องไวให้พอเหมาะพอควร เอาแบบพอผ่านการทดสอบไปได้ ไปกันเถอะ ชินเฟิงตบไหล่โจฮาว ไปไหนงั้นเหรอ โจฮาวเดินตาม แต่ก็อดไม่ได้ที่จะถามชินเฟิง ก็ไปล่าสัตว์ร้ายไง ตอนนี้เนี่ยนะ โจฮาวเบิกตากว้าง ช่วงเวลาปัจจุบัน มันก็ป่าเข้าไป5 โมงเย็นแล้ว แถมตอนนี้ยังเป็นช่วงต้นฤดูใบไม้ร่วงอีก แสงอาทิตย์จะลาลับเร็วกว่าในฤดูร้อน เพียงทุ่มหนึ่งท้องฟ้าก็มืดสนิทแล้ว และพอฟ้ามืด มันคือช่วงเวลาที่สัตว์ร้ายจะออกหากิน การกระทำอย่างไปออกล่าในเวลานี้ มันไม่เท่ากับโยนตัวเองไปสู่ความตายหรอกหรือ ช่วงจังหวะเดียวกันนั่นเอง หลายคนในโถงรับรองจู่ๆก็ผุดลุกขึ้น และกูกันเข้ามาพร้อมเอ่ยปาก นายชื่อโจฮาวใช่ไหม พวกเราได้ดูคะแนนทดสอบของนายแล้วนะ นายเป็นคนที่มีศักยภาพสูงจริงๆ ต้องการเข้าร่วมกับกลุ่มทหารรับจ้างของพวกเราหรือเปล่า ถ้าร่วมกับเรา นายหวังใจได้ เลยว่าภารกิจจะรุ่ร่วงแน่นอน เฮ้ย มาอยู่กับกลุ่มต้าเฉิงของพวกเราดีกว่า ทางเรามีเป็นองค์กรที่มีสาขาในชุมชนทางตอนเหนือด้วยนะ มากับพวกเราแล้วนายจะได้รับการปฏิบัติอย่างดี ทีมทหารรับจ้างที่เข้ามามุง และกระตือรือร้นที่จะชักชวนโจฮาวในตอนแรก เพียงได้ยินชื่อกลุ่มต้าเฉิง ทั้งหมดกลืนคำพูดของตนเองกลับไปทันที และเผยรอยยิ้มขมขื่นออกมา ต้องทราบนะว่ากลุ่มต้าเฉิงน่ะเป็นองค์กรใหญ่ พวกเขาไม่คาดคิดเลยว่าอีกฝ่ายก็จะเข้ามาชิงตัวหน้าใหม่คนนี้ด้วย แต่พอลองย้อนคิดถึงศักยภาพของโจฮาว ทุกคนก็เห็นว่ามันสมเหตุสมผล ฮ่าฮ่าขอโทษที ขอโทษที ผมมีบางอย่างที่จะต้องไปทำในตอนนี้ โจฮาวพยายามแทรกตัวผ่านวงล้อม ตะโกนเอ่ยปาก เฮ้ยชินเฟิง รอฉันด้วย สีหน้าของฝ่ายจัดหาบุคคลของกลุ่มต้าเฉิง เปลี่ยนเป็นหน้าเกลียด เขาตะคอกด้วยน้ำเสียงเย็นชา โจฮาว ท่านนะถ้าโดนเพื่อนของนายหลอกเชียวนะ ถ้าไปกับเขานายอาจจะตายได้โดยไม่รู้ตัว เพราะยังไงซะพรสวรรค์ของนายน่ะดีกว่าเขามาก โจฮาวส่ายมือไปมา มุมปากยิ้มบิดเบี้ยว อย่างฉันน่ะเหรอ มีพรสวรรค์ดีกว่าฉินเฟิง อย่ามาล้อเล่นนะ ฉินเฟิงน่ะเป็นผู้ใช้ ability ที่เก่งสุดๆเลยต่างหาก อย่างไรก็ตาม เมื่อหย่อนก้นลงบนเบาะข้างคนขับ และเฝ้ามองรถศึกล่องเวหา ขับเข้าไปในทุ่งลา โจฮาวก็อ้าปากไม่หยุดไปตลอดทาง นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ออกไปเที่ยวในทุ่งล่า พอคิดดูฉันก็รู้สึกตื่นเต้นหน่อยๆแฮะ นี่ฉินเฟิง นายว่ากลุ่มต้าเฉิงต้องการตัวฉันจริงๆนั่นเหรอ ไม่รู้สินะ ฉินเฟิงหัวเราะเบาๆ ขับรถออกไปอย่างอารมณ์ดี โจฮาวยังมีชีวิตอยู่ นี่ทำให้เขารู้สึกโล่งในหัวใจเป็นอย่างยิ่ง การกลับมาเกิดใหม่อีกครั้ง อะไรๆก็ช่างสมบูรณ์แบบ ทุกสิ่งเป็นไปตามที่เขาปรารถนา ยังไงก็ตาม หลังออกจากเมือง สีหน้าของโจฮาวที่แต่เดิมเคยตื่นเต้น ก็ค่อยๆกลายเป็นเคร่งขรึมขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดเขาก็มา หุบปากลง นั่นก็เพราะตนสัมผัสได้ถึงบรรยากาศอันตรายที่อยู่รอบตัว หลังจากรถศึกออกจากเมือง ความเร็วก็พุ่งทะยานสูงขึ้น และในที่สุดก็ขับเคลื่อนด้วยความเร็วเต็มกำลัง แต่พวกเขาไม่ได้ขับบนถนนสายหลัก หากแต่มุ่งไปตามทางสายเล็กๆเส้นหนึ่ง มันเป็นเส้นทางเล็กๆ และเพราะไม่มีต้นไม้อยู่ข้างทาง เลยพอจะสามารถมองเห็นได้ในที่มืด ว่าสภาพถนนค่อนข้างเก่าราวกับเป็นของสมัยก่อน แต่หากมองในมุมของสมัยก่อน ถนนสายนี้นับว่ากว้างมากแล้ว มิฉะนั้นมันคงไม่อาจคงสภาพอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ ถนนสายนี้จะนำทางไปสู่เหมืองทองแดงที่เรียกกันว่าฉิงซาน ฉินเฟิงกล่าว ความวาวุ่นในแววตาของโจฮาวพลันเปลี่ยนเป็นตะลึงงันทันที เพราะหลังจากเข้าเรียนในสถาบันระดับสูงในวิชาภูมิศาสตร์ มันไม่ได้สอนอะไรที่กว้างขวางอย่างพวก5คาบสมุทรและ8ทวีปอีกต่อไป หากแต่เป็นการอธิบายถึงพื้นที่รอบๆสถานชุมชนทางตอนเหนือ เพราะสิ่งเหล่านี้คือสิ่งจำเป็นที่พวกนักเรียนจะต้องใช้ในอนาคต และเหมืองฉิงซานคือสิ่งที่โจฮาวเพิ่งจะได้เรียนมา จู่ๆใบหน้าของโจฮาวก็กลายเป็นขาวซีด เฮ้ยเพื่อน นายจะไม่ไป เหมืองฉินซานจริงๆใช่ไหม ที่นั่นน่ะมันมีสัตว์ร้ายอย่างค้างคาวยักษ์อาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงเลยนะ